จริงคุณมันเป็นไปได้ยังไงวะ มีอะไรกันแค่หนึ่งครั้งถ้วนในรอบ3 เดือน แต่ว่าตอนโอเปร่ากับพี่สิงห์อะทำทุกวันทำช่วงตกไข่หกสูงก็แล้วตีลังกาก็แล้ว
ยกสูงด้วยนะหกสูง
นับวันทุกอย่างก็แล้วไม่ติดทำเป็นปี
เออ
อันเนี้ยหนึ่งครั้งถ้วน
เอาอะไรให้กูกินก็ไม่รู้
เดี๋ยว
คุณเราคุยกันว่า
อันนี้พ่อของเด็กใช่ไหม
ใช่
ใช่
อ๋อ
เราคุยกันว่ามันเป็นไปได้ยังไงว่า
ทำแค่ครั้งเดียวติดได้ยังไงเออ
ลั่นด้วยประเด็น
ทีนี้
พ่อของเด็กใช่ไหม
ถามหน่อยว่ามันเป็นไปได้ไงวะเธอว่าครั้งเดียวมันจะต้องแข็งแรงขนาดไหนวะอะไรเงี้ย
มันเป็นไปได้ไงวะเออ เออ
คุณว่าพี่บุ๊มีผลไหม
ตอนนั้นไงที่เคยบอกว่ามันมีตัว QS อะต้องระวัง
เจอีฟเคยบอกจ๋าแต่จ๋าไม่เคยมานั่งบอกทุกคนมานั่งรีวิวเลยเนาะพ่อเนาะว่าเฮ้ยพี่ปูอีฟกินแล้วมันจะทำให้มดลูกแข็งแรงอสุจิแข็งแรงนะจ๋ามีแต่ช่วยเรื่องสิวผิวขาวเล็บผมแข็งแรงผมไม่ร่วงนะคะมีบอกแค่นี้ใช่ไหมทุกคนสุดท้ายกินทั้งผัวทั้งเมียแล้วเป็นไง
อ่า
แต่จริงๆจำวันนั้นยังไม่ได้เลยกูซอยไป2 ดอก
อย่างนี้เหรอจึ๊ก
เออ
ตึ๊กตึ๊กอย่างนี้เหรอหรืออย่างนี้
ได้ขอท่าด้วยขอท่าพี่ขอท่า
อารมณ์แบบชิวว่าอารมณ์แบบชิวว่าติ๊ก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 
ขอท่าสองดอก
ชื่อว่ายังเยอะนะ
ติ๊ก
ชื่อว่ายังเยอะนะนี่จึ๊กจึ๊ก
ไม่ แล้วเป็นอารมณ์แบบ
ไม่กูดึงออกมาด้วยนะ
อุ้ย
และอารมณ์แบบหลุดอันนี้พูดตรงๆว่าเป็นอารมณ์
อ้าวอุ้ย
เมาไหมเมา
หลุดแบบ
ไม่เมาไม่เมา
ไหม
อย่างแล้วอย่างเงี้ยแบบจูบ อย่างนี้เลย
แล้วมันไม่ได้สุดด้วยนะแม่ว่าลูกกูอ่ะคงเข้าไปแค่ครึ่งเดียวแต่แบบอยากเกิดจากคงแบบเจ็บมันกูอยากจะมาเกิดกู
ไม่หรอก ดีไม่ดีแหวกออกมาจากข้างนอกเลย
แต่สุดท้ายแล้วจ๋าดันท้องตอนนี้ก็ประมาณ5 สัปดาห์แล้วนะคะนี่มาแล้ว
ท้องแบบงงๆมาได้ยังไง
ท้องแบบงงๆเพราะว่าตัวนี้มันมีตัว QH ใช่ไหมแม่ที่แม่บอก
ใช่ที่ทำให้แบบระบบเซลล์อะไรต่างๆเนี่ยมันแข็งแรงขึ้นตอนแรกก็ไม่เชื่อหรอก
คุณใส่เข้าไปเพราะอะไรนะคุณใส่ตัวนี้เข้าไปเพื่ออะไรนะ
สุขภาพด้วยเซลล์ด้วยเซลล์แข็งแรงด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็จะมีผลที่ทำให้เหมือนแบบตัวระบบสืบพันธุ์เนี่ยมันดีขึ้นแข็งแรงใช
ก็แข็งแรงไปเลยเอาง่ายๆคือเซ่ลล์ผิวเซลล์อวัยวะต่างๆในร่างกายก็คือดีขึ้น
ใช่ ใช่มันดีขึ้นมันแข็งแรงขึ้น ตอนแรกแบบว่าข้อสรุปเนี้ยก็ยังงงๆอยู่ว่าเฮ้ยมันจะช่วยได้จริงหรือว่าเนี่ยจนมาเจออีนางนี่แหละค่ะ พิสูจน์แล้วค่ะ
จึกจึก
งงง
เห็นไหมบอกแล้วว่าเราใส่สารสกัดจริงๆจริงๆแล้วมันช่วยเรื่องสิวผิวขาวนะคะแล้วก็ผมไม่ร่วงเล็บแข็งแรงและที่สำคัญคือทำให้เซลล์ต่างๆในร่างกายทำงานดีขึ้น
แข็งแรงขึ้น
แข็งแรงแม้กระทั่งมดลูกแล้วก็อสุจินะคะ
อสุจิ
390 บาทเท่านั้นใครที่มาบอกว่าเนี่ยคุณจ๋ากินอะไรบำรุงหรือเปล่าทำไมท้องติดง่ายจัง พี่บูอีฟเลยจ้ะ
แต่ถ้ากินอ่ะก็ต้องฝังยาคุมด้วยนะอย่างเคสอิฟเนี่ยยังไม่พร้อม
ก็ทะลุไป3แล้วนะ
กูก็ฝังละ
ฝังอะไร
หวังอะไร
ตัดหำฝังไปละ กูบ้าตาย